สมัยก่อนธุรกิจ เอส เอ็ม อี มันมาจากการมี Asset มี Service มี Product แล้วก็มี Ground อยู่แล้วครับ มองว่าออนไลน์เป็นเรื่องไกลตัว แต่วันนี้มันต้องทำสองอย่างพร้อมกัน ถ้าไม่ทำคนอื่นเขาทำผมว่าเรากำลังจะเสียเค้กที่มันเหลือน้อยอยู่แล้วไปมากขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่า ผู้ประกอบการหลายๆคนช่วงโควิดที่ผ่านมา เริ่มเจอคำตอบใหม่ของการทำธุรกิจ ผู้ประกอบการเนี่ยก็ควรจะต้องมีกลยุทธ์ที่รองรับความไม่แน่นอนให้ได้ครับทำยังไงถึงจะมีความหลากหลายและยืดหยุ่น เรื่องการจัดการค่าใช้จ่าย รวมทั้งสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ เราต้องการจะ break through ข้อจำกัดต่างๆ ผมมาจากออนไลน์มาก่อน เราก็รู้ว่าออนไลน์อย่างเดียวก็ไม่ใช่คำตอบเหมือนกัน การแข่งขันมันยังอยู่บน on ground ด้วยเราก็เลยต้องไฮบริดกลับมาเหมือนกัน ไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหน เรามีหน้าที่ไปเซิร์ฟเขาที่นั่น เรื่องแรกก็คือเรื่องการจัดการต้นทุน เราใช้คำว่า flexible location เราไม่ได้อยากจะให้ทุกคนออกมารถติดเดินทาง สอง ชั่วโมงมาทำงาน เทคโนโลยีที่มันอยู่ใกล้ตัวเราหลาย ๆ อย่าง แล้วเราได้ทดลองมันไปแล้วช่วงโควิดเนี่ย หลาย ๆ อย่างมัน work แต่ก่อนเนี่ยการบันทึกการประชุมอยู่ในห้องประชุมกัน วันนี้เราเริ่มทำงานแบบ record ทุกคนที่ขาดประชุมกลับมาดูซ้ำได้ด้วยความเร็ว หนึ่งจุดห้า เท่า บางฟังก์ชันงานที่ที่บริษัทเราเนี่ยสามารถจะพิสูจน์ได้ว่าเขากลับไปทำงานที่บ้านเขาได้จริง ๆ คุยกับลูกค้าผ่านทางวิดีโอคอลอย่างนี้ได้ แล้วส่วนนั้นเนี่ยทำให้เราได้ลดต้นทุนด้วยนะครับ แต่ก่อนเราต้องเช่าออฟฟิศอยู่ สอง ชั้น วันนี้เราลดขนาดออฟฟิศลงไปได้มากเลย แล้วก็ลดต้นทุนไปได้โดยที่ไม่ต้องไปลดเงินเดือนพนักงานด้วยซ้ำส่วนเรื่องการจัดการรายได้นะครับ ผมว่าโควิดก็เป็นตัวเร่งให้เรา เปิดช่องทางใหม่ๆ ส่วนออฟไลน์การที่ต้องออกไปหาลูกค้าเราก็ไม่ได้ทิ้ง เราก็สามารถจะจัดคอร์สออนไลน์ดูแลลูกค้าได้ โดยที่ต้นทุนมันถูกลงกว่าเดิมมากๆ คำนิยามของผู้ประกอบการแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันสำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่าผมมีไฮบริดอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือ เรื่อง business model สมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะยึดกับ business model ใด business model หนึ่งทำของมาแล้วก็ขายเป็นเป็น product based company อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าเป็นสตาร์ทอัพก็อาจจะยึดอยู่กับแพลตฟอร์มอยู่อย่างเดียว ที่บริษัทเนี่ยบังเอิญมันมีเครื่องยนต์อยู่ สอง เครื่องประมาณนี้พอดี ในวันที่เจอวิกฤตขึ้นมา เครื่องยนต์มันทำหน้าที่ประคับประคองกัน มันเลยทำให้เรายืดหยุ่นกับสภาวะแบบนี้ได้มากขึ้น อันที่ สอง วัฒนธรรมองค์กร สมัยก่อนเราคิดว่าเรามีโลกเดียวก็คือโลกออฟไลน์ การทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์ต้องมีสถานที่ทำงานอยู่ แต่วันนี้มันไม่ใช่ เราสามารถจะทำงานได้บนโลกออนไลน์ แล้วก็ contribute ได้เต็มที่เหมือนกัน สมมุติว่าเนี่ยขณะนี้ทีมงานผมบางคนออกไป visit ลูกค้าอยู่ แต่ทั้งหมดส่งข้อมูลกลับมารวมที่เดียวกัน แล้วผม manage บนโทรศัพท์มือถือ โดยการดูว่าวันนี้ใครกำลังทำอะไรอยู่ ประสิทธิภาพการทำงานเป็นยังไง นี่ก็เป็นหนึ่งในการเอา on ground กับออนไลน์มารวมกัน ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องปรับตัวเองให้เป็นออนไลน์ด้วยและ on ground ไปพร้อมๆกัน คือถ้าคนขายหน้าร้านอยู่ มันมีคนที่ทำได้ดีกว่าเดิมมาแย่งตลาดไป บนตลาดที่มันเริ่มมี ภาวะหดตัวตามสภาพเศรษฐกิจเนี่ยแต่บางคนโตได้ คนที่ไม่โตเนี่ยมันหายเร็วเลยนะ มีคู่แข่งรายใหม่ที่ใช้ประโยชน์จากออนไลน์ได้ดีกว่าคุณ คู่แข่งที่ไม่ว่าจะเป็น สตาร์ทอัพหรือว่าเป็น เอส เอ็ม อี ที่เขาปรับตัวกับสภาวะอย่างนี้ได้ดีกว่าเนี่ยเขาไม่ได้ไปยึดโยงกับหน้าร้านสาขาแบบเดิมๆ แต่เขาใช้ digital tools ดูแลลูกค้าวงกว้างได้ดีขึ้น ถ้ามันภาวะมันต้องแข่งขันกันรุนแรงจริงๆ เขาจะแข่งขันได้ดีกว่าคุณ วันนี้โลกเราเป็นโลกสองโลกที่มันซ้อนกันมากขึ้นเรื่อยๆ มีโลก ground กันจริงๆ กับโลกดิจิตอลจริงๆ กลยุทธ์แบบไฮบริดเนี่ยนะครับ มันกำลังชวนคนที่ไม่เคยเข้ามาสู่โลกดิจิตอลได้เข้ามาเจอโลกดิจิตอลนะครับ ในขณะเดียวกันการมีสองโลกพร้อมกันเนี่ยไม่ได้ทิ้งโลกใดโลกหนึ่งเนี่ยนะครับ มันทำให้มีความยืดหยุ่น ถ้าดิจิตอลมันแข่งขันกันรุนแรง จุดแข็งของคุณยังมี physical อยู่ ถ้า physical มันเซิร์ฟคนไม่ได้ คุณยังมีดิจิตอลไป tap คนใหม่ๆได้ด้วย มันเป็นส่วนผสมที่ เอส เอ็ม อี ทุกๆคนสามารถจะทำได้ ตัวผมเองก็ ก็ลองมาหลายท่า work และไม่ work มันเป็นเรื่องปกติ ทำสิบเรื่องแล้วถ้ามาเจอเรื่องที่ work สักเรื่องสองเรื่องอ่ะบางทีมันก็เป็นทางรอดหรือเป็นโอกาสเติบโตในภาวะแบบนี้ได้ครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ